เป็นไงคะเหนื่อยหรือเปล่าเอ่ย
เหนื่อยครับ
เหนื่อยเพราะหนูกระโดดสูงกันมากๆเลยดีค่ะใช้แรงเยอะๆร่างกายเราจะได้แข็งแรงใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนมาดูวันนี้คุณครูมีข่าวมาฝากเด็กๆดูที่จอนี้เลยนะคะ ข่าวหัวข้อข่าวเขาพาดข่าวไว้ว่า
จับหลานเป็นตัวประกัน
อะไรเอ่ย ระทึกอะไรคะอ่านออกไหมคะ
ระทึกอาลั่น
อาคลั่ง
เมายาบ้าใช้มีดจ่อคอจับหลานเป็นตัวประกัน
ระทึกอาคลั่งเมายาบ้าใช้มีดจ่อคอจับหลานเป็นตัวประกัน ตามข่าวนี้นะคะคุณครูนำมาจากเว็บไซต์ mthai.com นะคะเป็น
เคยดูเลย
เว็บไซต์จากทางอินเทอร์เน็ต ชัยฤทธิ์บอกว่าผมเคยดูแล้วจากเหตุการณ์ในภาพเดี๋ยวคุณครูเล่าให้ฟังก่อน จากเหตุการณ์ในภาพเนี่ยเป็นเหตุระทึกเกิดขึ้นที่บริเวณชุมชนตลาดท่าแพ ตำบลปากพูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนเมายาบ้า จับเด็กชายเป็นตัวประกันโดยใช้มีดจ่อคอไว้อย่างน่าหวาดเสียวท่ามกลางฝูงชนที่เฝ้าดูเหตุการณ์อยู่จำนวนมาก ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้ใช้เวลาอยู่นานหลายนาทีเพื่อจะเกลี้ยกล่อมก่อนที่จะใช้กำลังเข้าจับ ผู้ร้ายแล้วก็นำตัวประกันออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะหลังจากนั้นก็จับกุมตัวผู้ต้องหา หรือผู้ก่อเหตุไปสอบสวนจากการที่ตำรวจสอบสวนนะคะ ผู้เห็นเหตุการณ์ของเจ้าหน้าที่ได้ให้ความ ว่าก่อนเกิดเหตุ นายคนนี้ค่ะนายที่เมายาบ้าคือคนเสื้อเหลืองใช่ไหมคะ ได้นั่งดื่มเบียร์ไปหลายขวดและได้เสพยาบ้าไปถึง2 เม็ด ติดกันเลยจนเกิดอาการคลุ้มคลั่งจึงจับหลานของตัวเองไว้และเอามีดจ่อคอเดินเตร็ดเตร่อยู่ในย่านชุมชนอย่างน่าหวาดเสียวผู้พบเห็นจึงแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าให้การช่วยเหลือดังกล่าวเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ด้วยคุมตัวผู้ต้องหาที่เมายาบ้านำไปดำเนิน ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นักเรียนเห็นภาพนี้ ซึ่งในข่าวเขาบอกว่าเป็นคุณอาใช่ไหมคะซึ่งใช้มีดจ่อคอใครอยู่
หลาน
หลานของตัวเองเพราะว่าเขาทำอะไรคะ
ใช้มีดจ่อคอหลาน
ทำไมถึงใช้มีดมาจ่อคอคะ
กินเบียร์
กินเบียร์แล้วก็
แล้วก็เสพยาบ้า
เสพยาบ้าทำให้ตัวเองเนี่ยเสียการควบคุมตัวเองสมองถูกทำลายและเมายาบ้าก็เลยไปจี้คอหลานของตัวเองนักเรียนเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกยังไงคะ ถ้าคิดว่าเป็น ญาติของตัวเองแล้วทำให้นักเรียนเป็นตัวประกันนักเรียนจะรู้สึกยังไงคะ เสียใจ ชัยฤทธิ์ตอบอยากเสียงเศร้าๆว่าเสียใจ แล้วรู้สึกไงแป้ง เห็นภาพนี้แล้วรู้สึกยังไงเฉยๆไม่ใช่ฉันฉันไม่รู้สึกอะไร
ระทึก
กลัว สมพงษ์ตอบมาแล้วค่ะเขากลัว อ้าววีรยาหนูเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกไงคะลูก กลัว แล้วหลายๆคนก็คงจะรู้สึกกลัวเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างตอนเช้าก็มีข่าวหนึ่งคุณครูก็ได้ดูเหมือนกันเป็นข่าวที่ว่าลูก เมายาบ้าแล้วนำมีดไปปาดคอพ่อกับแม่ของตัวเองเสียชีวิต เป็นไงคะนักเรียน ยาบ้านี่ดีไม่ดีคะเนี่ย
ไม่ดี
ไม่ดีเราลองมาเสพดีไหม
ไม่ดี
ไม่ดีเพราะว่าอะไรเอ่ย
ทำให้เมายาบ้าได้
ทำให้จากคนดีเนี่ยกลายเป็นคนเลวได้ใช่ไหมคะถ้าเราอยู่เฉยๆเราไปเสพยาบ้าแต่บางทีมีคนนำยาบ้ามาให้ลองหรือนักเรียนเป็นเด็กแต่ไปเชื่อฟังคนแปลกหน้าคนแปลกหน้านำอะไรมาให้กินเขาอาจจะผสมยาบ้าลงไปได้ใช่ไหมคะแล้วเด็กๆก็เผลอกิน กินก็ต้องกินพอกินยาบ้าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงคะ ติดใช่ไหมคะพอติดนักเรียนก็ต้องยอมทำทุกอย่างเพื่อจะได้เสพยาบ้าพอกินไปเยอะๆไปเยอะๆจากคนที่ปกติก็จะกลายเป็นคนไม่ปกติอย่างคุณน้าคนนี้เขากินจนหลอน หลอนคิดว่า ประสาทหลอนนะคะหลอนคิดว่าตัวเอง จะถูกทำร้ายใช่ไหมคะจะโดนคนอื่นทำร้ายก็เลย ไปเอาตัวประกันมาเพื่อไม่ให้ใครมาทำร้ายตัวเองทางที่จริงแล้วเนี่ยจะมีคนมาทำร้ายไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี ขอโทษค่ะ ไม่มีแต่เขาเนี่ย เกิด โดนยาบ้าเนี่ยเข้าไปทำลายระบบประสาทเกิดภาพหลอนคิดไปเองใช่ไหมคะอันนี้ก็คือโทษของสารเสพติดหรือว่ายาบ้าและโทษที่เห็นได้ชัดเจนมากคือถ้าตำรวจจับได้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเสพยาบ้า
ติดคุก
ใช่แล้วค่ะติดคุกเข้าไปนอนเมาเลยค่ะเข้าไปนอนเมาอยู่ในไหน
ในศาล
ในคุกนั่นเองดีไหมคะคุกเนี่ย
ไม่ดี
ไม่ดีเคยเห็นคุกไหมคะ
เคยครับ
คุกเนี่ย เป็นกรงเป็นซี่ซี่ซี่
กรงเหล็ก
กรงเหล็กเข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ยจะมีความสุขสบายไหมคะ ไม่มีไหนใครอยากเข้าไปอยู่ในคุกบ้าง ไม่มีใครแน่นอนเด็กๆของคุณครูทุกคนเป็นคนดีนะคะ ไม่มีใครอยากจะไปอยู่ในที่ที่คนไม่ดีอยากจะอยู่ในนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูเนื้อหาของครูที่สไลด์กันนะคะวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของ สารเสพติดอย่างที่ เราดูข่าวไปเมื่อกี้สารเสพติดในข่าวคืออะไรคะ
ยาบ้า
ยาบ้าแล้วมีสารเสพติดอะไรบ้างที่นักเรียนรู้จัก
กัญชา
กัญชาโอ้โหใช้รู้จัก บุหรี่เห็ดเมา
สุรา
เห็ดเมาเป็นยังไงคะบาวลิศ <laughs> เห็ดเมา
เห็นได้ขี้ควาย
กินแล้วจะอ๋อเห็ดขี้ควายใช่แล้วกินแล้วจะรู้สึกเมา
สุรา
เหล้าสุรา เบียร์บุหรี่ตอบไปแล้วค่ะ เป็นต้นอันนี้ก็คือสารเสพติดที่นักเรียนรู้จักในชีวิตประจำวันของนักเรียนใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นได้ยินมาจากไหนสารเสพติดพวกนี้ชื่อพวกนี้มาจากไหนในข่าวในอินเทอร์เน็ต
วิทยุ
วิทยุ ใช่ไหมคะเคยเห็นของจริงไหมคะ บุหรี่เคยเห็นของจริงไหมคะ
เคย
สุราเคยเห็นของจริงไหมคะ บางทีเราก็อาจจะเคยเห็นของจริงแต่พวกยาบ้าเคยเห็นของจริงไหมคะ <laughs> ถ้าเห็นของจริงนี่อาจจะอยู่ใกล้ตัวอาจจะโดนจับได้นะคะเห็นในข่าวนะคะทีนี้เรามาดูความหมายของสารเสพติดกัน เดี๋ยวก่อนที่จะเรียนนักเรียนจดหัวข้อสารเสพติดไปก่อนค่ะ จดเฉพาะหัวข้อแค่นั้นเอง ในเรื่องของสารเสพติด ทุกวันนี้จะมีสื่อต่างๆระบุมาว่ามีข่าวเกี่ยวกับยาบ้าเนี่ยลุกลามแพร่หลายอย่างมากซึ่งปัจจุบันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากนะคะ บางทีเราไม่ได้เสพยาบ้าหรอกค่ะแต่ว่าคนที่เขาไปเสพมาแล้วเมามาเผลอๆเราเขามาจับเราเป็นตัวประกัน เพราะตอนที่เขาเมายาบ้าเราเป็นตัวประกันได้ใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นโทษทางหนึ่งซึ่งก็ไม่มีใครอยากจะ เป็นตัวประกันใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ย เราต้องช่วยกันป้องกันไม่ให้สารเสพติดเนี่ยทำให้ใครเสพติดได้นะคะทีนี้เรามาดูความหมายของสารเสพติดกัน ยาเสพติดคืออะไรใครรู้บ้าง อะไรนะคะสมภพ ทำให้เมา ทำให้ร่างกายผิดปกติคือสารเคมี ใช่ใช่ใช่ ทำให้ร่างกายเปลี่ยนแปลงไปในทางที่
ชั่ว
ไม่ดีชั่วนั่นเองเอามาดูกัน ความหมายของยาเสพติดนะคะ ความหมายของยาเสพติดก็คือ นักเรียนอ่านค่ะสิ่ง
สิ่งที่ เข้าไปแล้วจะเกิดความต้องการน้ำจากร่างกายและจิตใจต่อไปโดยไม่สามารถหยุดเสพได้
ความหมายของยาเสพติดหรือสารเสพติดเราจะใช้คำไหนก็ได้นะคะยาเสพติดหรือสารเสพติดก็คือสิ่งที่เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ยจะทำให้ติดแล้วทำให้ร่างกายเนี่ยต้องการรับสิ่งนั้นในปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆและเป็นอันตรายต่อร่างกายและจิตใจ อย่างเช่นถ้านักเรียนไปลองวันนี้1เม็ด วันพรุ่งนี้นักเรียนต้องการเพิ่มมากขึ้นเป็นอีก1เม็ด พอกินไปอีก1เม็ดก็เป็น2เม็ดแล้วใช่ไหมคะพอวันที่3ก็ต้องการเพิ่มมากขึ้นเป็นอีกกี่เม็ด
1 เม็ด
1เม็ดรวมเป็นกี่เม็ด
3 เม็ด
3เม็ดมันก็จะต้องการเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดร่างกายไม่สามารถที่จะรับพิษของมันได้ก็ทำให้เกิดอะไรขึ้น ลงแดงเสียชีวิตไปนะคะอาการลงแดงก็คืออาการที่ต้องการยาเสพติดแต่ไม่ได้รับยาเสพติดนั้นหรือว่าเสพยาเสพติดเกินขนาดก็ทำให้เสียชีวิตได้ เอาอ่านต่อมา และอะไรคะ
และจะต้องมากขึ้นจนในที่สุดจะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่อร่างกายและจิตใจขึ้น
อย่างที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่า อันตรายของสารเสพติด มันจะมีอะไรบ้าง อย่างเมื่อกี้นักเรียนตอบมาแล้วอย่าง